สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่นามีสิ่งดีๆมาบอกกล่าวกันนะคะ พี่นาจะพูดถึงประโยชน์ของไข่ห่านนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่นิยมทานนะคะ แต่ วันนี้พี่นาจะมาบอกว่าสรรพคุณของเขาเนี่ยมากมายมหาศาลจริงๆนะคะ พี่นาทานเป็นประจำเลยค่ะ เพราะว่าพี่นามีห่านเนาะ แล้วก็ไข่ออกมาบางทีเยอะมากๆเลยนะคะ ประโยชน์ของไข่ห่านนะคะ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ชะลอกระบวนการชราและเริ่มสร้างเนื้อเยื่อใหม่นะคะ ได้ไวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดตับ ปรับปรุงการทำงานของไตนะคะ ปรับปรุงวิสัยทัศน์และการได้ยินนะคะ ปรับปรุงการย่อยอาหารและจุลินทรีย์ในลำไส้นะคะ เพิ่มความแข็งแกร่งและส่งเสริมการผลิตและคุณภาพของน้ำเชื้อนะคะ สำหรับ ผู้ชายที่ มีลูกยากๆนะคะ ทานไข่ห่านได้เลยนะคะ เยอะๆได้เลยนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพและความต้านทานความเครียดนะคะ ทานไข่ห่านแล้วอารมณ์ดีนะคะ ปรับปรุงการทำงานของสมองนะคะ และรักษาการทำงานตามปกตินะคะ ซึ่งจะช่วยปรับปรุงความจำนะคะ เพิ่มความสามารถทางสติปัญญานะคะก็คือสำหรับใครที่ขี้หลงขี้ลืมง่ายนะ ในผู้สูงอายุ หรือว่าอย่างเราๆนะ ยังไม่ถึงขนาดผู้สูงอายุ ก็หลงลืมอยู่บ่อยๆนะคะ ก็รับประทานไข่ห่าน บ่อยๆหน่อยนะก็ดีนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีลูทีนนะคะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่ช่วยให้ร่างกายเนี่ยกำจัดสารที่เป็นอันตราย เพื่อให้ร่างกายได้รับการทำความสะอาด แล้วก็ฟื้นฟูได้ไวนะคะ มีวิตามินและแร่ธาตุมากกว่าไข่ไก่นะคะ โดยเฉลี่ยเนี่ยจะมีน้ำหนัก 200 กรัม หรือมากกว่าไข่ไก่ถึง 4 เท่านะคะ แต่ไขมันของเขาเนี่ยจะน้อยกว่าไข่ไก่นะคะ ลูกใหญ่กว่าก็จริงเนาะ พี่นาเนี่ยชอบกินมากๆเลย แต่ปกติพี่นาจะไม่กินไข่ห่านเนาะ แต่พอพี่นาได้รับรู้สรรพคุณของเขาเนี่ย ก็เริ่มที่จะกินไข่ห่านนะคะ แต่พี่นาจะนำไปเจียวไปทำไข่ฟูๆร้อนๆกรอบๆนะ ทานกับซอส ความคาวก็ไม่มีเท่าไหร่นะ แทบจะไม่มีเลยนะ มีแต่ความมันนะคะ สำหรับการนำไปปรุงเนี่ยมันก็มีได้หลายอย่างเนาะ มีได้ทั้งต้มทอด ไข่ดาวก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การต้มควรใช้เวลาต้มนานนะคะ ประมาณ 20-25 นาทีเลยนะคะ เนื่องจากว่าเปลือกของไข่ห่านเนี่ยเขาหนามากๆเลยเนาะ ต้องต้มนานๆถึงจะแน่ใจว่าเขาสุกจริงๆนะคะ แต่ มีข้อดีก็ต้องมีข้อห้ามนะคะ สำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า 7 ปีนะคะไม่ควรรับประทานนะคะคนที่มีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงก็ไม่ควรรับประทานอีกเช่นกันนะ จ้ะ วันนี้พี่นาก็นำสิ่งดีๆมาแชร์กันเนาะ ตอนนี้เนาะบ้านสวนฟาร์มไข่ห่านกำลังแบบว่าดกมากๆเลยเนาะพี่นาก็นำมาฟักนะคะนำมาฟักแล้วอะไรแล้วก็ยังเยอะนะคะก็ยังเยอะอยู่นะ ที่เหลือก็กินบ้างอะไรบ้างเนาะจ้า ก็คงจะเป็นประโยชน์บ้างนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เคยรับประทานไข่ห่านนะคะและพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะสวัสดีค่ะ